มาต่อกันเลยนะครับ วันนี้ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ของการขุดโคกหนองนาเป็นวันที่ 4 หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ดูกันว่า วาดเส้นยังไงแล้วก็ขุดไปแบบไหน วันนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ผลงานก็ประมาณ 70% นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นทางเข้านะเดี๋ยวให้ดูทางเข้าเนี่ยทางเข้ามานี่เข้ามาแล้วก็เข้ามาทางนี้ เข้ามาทางนี้ แล้วก็จะ เข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับ ตัวนี้ พื้นที่ประมาณ 25 คูณ 25 เมตรนะครับ สูง 1 เมตร ถมเป็นตัวบ้าน ดินทั้งหมดนะครับ จะขึ้นมาถมบ้านแล้วก็ถมถนน กดอะไรวะ อย่ากดเด้อ ผมไม่มีตังค์ซื้อโดรนนะครับ ก็เลยต้องขึ้นคอปเตอร์ส่วนตัว นะครับ ก็บรรยากาศก็จะสูงๆหน่อยนะครับ ก็ สระลูกนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความลึกประมาณ 3 เมตร ความกว้างความยาวเนี่ยประมาณผมเฉลี่ยไว้ที่ 15 กว้าง 15 ยาวประมาณ 40 เมตร นะครับ มี contour โดยรอบสวยงามนะครับ สวยงาม การเก็บงานนี่เนียบสุดๆนะครับ ผมว่า ทีมงานของเรา มาตรฐานนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับจะขุดโคกหนองนา มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะครับ เราก็ทำให้ท่านได้นะครับ ในงบประมาณที่ ไม่เกิน 7-8 หมื่นนะครับ ก็รูปแบบประมาณนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทัก inbox แล้วก็ติดตาม ใน Facebook ได้เลยนะครับ Facebook ผมก็คือนุกูลบำรุงธรรมนะครับ มีที่เดียวสำหรับช่องทาง YouTube ก็คือ คนปั้นโคกหนองนาบุรีรัมย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ดูมุมสูงกันแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพาดู หมุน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 ไปเลย ตอนนี้ พาดูนะครับ อยู่บนคอปเตอร์นะครับ เตอร์พาหมุนหมุนไปเลยหมุนไปนู่นเลย เบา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  เบา มันจะตก นะครับดูไปเรื่อยเลยนะครับ หมุนไปเลยหมุนไปนู่นเลย ดูความสวยงามของ contour นะครับ แล้วก็ขึ้นคอปเตอร์นะครับ สังเกตได้จากภาพที่เป็นเงานะครับ มาดูไปเรื่อยๆนะครับมาดูเรื่อยๆอ่ะ ตัวนี้เก็บขอบแล้วนะครับเก็บขอบสระเรียบร้อยสวยงามนะครับ เรากำลังหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นสไตล์เรียบๆนะครับสวยงามนานแล้วก็ ใช้งบประมาณที่พอดีนะครับไม่หวือหวามากมายเกินไปนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทัก inbox เข้ามาแจ้งเข้ามาว่าจะ ต้องการแบบไหนนะครับทางเรายินดีออกแบบให้ ครับเดี๋ยว ให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนตอนนี้ต้องลงแล้วนะครับ ก็อีกเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่ง เราจะพาเดินดูบริเวณทางเข้านะครับตัวนี้ ผมได้เก็บงานเป็นที่เรียบร้อย จะสังเกตว่านะครับสังเกตนะครับดูว่าฝั่งทางด้านติดคลองนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้ ผมจะทำ contour ที่สูงกว่าทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับเป็นทางที่รับน้ำเวลาฝนตกมานะครับ น้ำนะครับผมจะพยายามดันให้ออกจากสระนะครับ ไม่ให้น้ำมันไหลเข้าสระนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะป้องกัน ฝั่งตรงนี้มันพังนะครับ ฝั่ง contour ของเราตัวนี้มันพัง แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับมันจะพัง เพราะพื้นที่รับน้ำเวลาหน้าฝนมานะครับน้ำมันจะไหลแรงนะครับมันจะ ถ้าเกิดเราทำตัวนี้มันเสมอนะครับน้ำมันจะดันเข้าฝั่ง ทำให้ฝั่งพังนะครับ เราเลยต้อง ดันน้ำออกไปทาง ที่คนอื่นนะครับ <laughs> แล้วค่อยหาทางเข้ามาทางเดียว เรารีดน้ำเข้าทางเดียวนะครับแล้วเราจะใส่ท่อ นะครับไม่ต้องเสียดายน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะทางเข้าประมาณ 6 เมตร ครับนี่เป็นส่วนด้านหน้า จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศตอนเช้า นะครับ ตัวนี้เก็บงานที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันออกจะอยู่ทางด้านนี้นะครับทิศตะวันออกด้านนี้ อันนี้ทิศตะวันตก โอ้ทิศเหนือหรือตะวันตกครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเป็นด้วย ตอนนี้ทำงานอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างสระก้นสระนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ทางทีมงานของผมนี่ใส่ใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางลงนะครับ วันนี้ ลืมทำทางลงนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเลยนะครับ ในความสูงที่2 เมตร นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ ชั้นล่างนะครับ รอดู อันนี้ลงมาชั้น2เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ความลึกที่2 เมตร นะครับ ความลึกข้างล่างที่1 เมตร 20นะครับ ความลึกโดยเฉลี่ยประมาณ3 เมตร 20นะครับ ก็ข้างล่างแล้วก็เก็บงานไปที่เรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อย อันนี้ เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นที่3นะครับ สวยงามนะครับ ชั้นที่3แล้วก็ปรับแต่งให้เสมอนะครับ จะเห็นได้ว่าความลึกนะครับ3 เมตรก็ลึกกำลังพอดีนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ให้ดูความตัวนะครับ สวยงามนะครับ ได้ไม่มีโดรนมาบินเนาะ นี่ก็เป็นพื้นที่โดยรอบชั้นที่2นะครับ เป็นบ่อตื้น ความลึกเฉลี่ย2 เมตรนะครับ เป็นบ่อสำหรับ ให้ปลาน้ำตื้นอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำลึก นะครับ ก็ข้างล่างก็สวยสดงดงามนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเจ้าตัวเจ้าของผลงานนะครับ ฮิตาชิซาซิสนะครับ120รุ่นหนึ่ง เก่านอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเพราะคลิปนี้ผมขอจบไปตอนนี้ก่อนต้องทำงานแล้วนะครับ สายแล้วครับ เดี๋ยวเขาสีดาเอาครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ